เครื่องสแกนใบหน้าใช้สั่งเปิดปิดประตูได้ด้วยนะครับรองรับใบหน้าถึง 500 ใบหน้านะครับ สวิตช์ด้านในนะครับเป็นสวิตช์ no touch นะครับถ้าซื้อแยกต่างหากนี่มีพันกว่าบาทแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมช่างเอกนะครับจากบริษัท iTech Engineering Group จำกัดหรือประตูรั้วรีโมทระยองนะครับแน่นอนครับอยู่ตรงนี้เห็นกันตรงนี้เต็มๆนะครับเป็นสินค้าเทคโนโลยีจาก ZKteco นะครับเป็นสินค้าใหม่นะฮะฝั่งนี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นเครื่องสแกนใบหน้าและสามารถสั่งเปิดปิดประตูได้นะครับส่วนฝั่งทางนี้เราติดตั้งกันเป็นรุ่นขายดีของเรานะครับเป็นระบบ ID card นะครับสามารถสั่งเปิดปิดประตูใช้กันตามหอพักหรือว่าตามห้องที่ต้องการจำกัดคนในการเดินเข้าออกนะครับซึ่งตัว eFace 10 ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นเครื่องสแกนใบหน้านะครับพร้อมแถบนะครับแสงในที่มืดนะครับถ้าเกิดแสงไม่พอนะครับ แถบแสงตัวนี้จะติดขึ้นมานะครับตัวนี้สามารถใช้สั่งเปิดปิดประตูได้ด้วยนะครับสามารถรองรับใบหน้าถึง 500 ใบหน้านะครับแล้วก็บันทึกการเข้าออกไว้ที่ตัวเครื่องได้ 150,000 ครั้งเลยทีเดียวและมาพร้อมกับตัวโปรแกรม ZK Time 4.0 นะครับทำให้ฝ่ายบุคคลเนี่ยสามารถเอาข้อมูลนะครับเรื่องของเวลาเข้าออกไปใช้คิดเงินเดือนได้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวสวิตช์กดนะครับที่เป็นแบบ สวิตช์ no touch นะครับหมายความว่า พอเวลาจะกดออกนะครับไม่ต้องกดนะครับเพียงแค่เอามือไปอังบริเวณด้านหน้าของตัวสวิตช์ no touch นะครับประตูจะเปิดให้เราได้นะครับมาพร้อมชุดล็อกแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแล้วก็ชุดแบตเตอรี่นะครับซึ่งชุดแบตเตอรี่สำรองนะครับสามารถทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสำรองไฟได้นะครับเกิดเหตุไฟดับก็ยังสามารถเปิดปิดประตูได้อยู่นะครับราคาโปรโมชั่นตัวนี้นะครับพร้อมติดตั้งนะครับเพียง 14,900 บาทนะครับใครที่อยากติดตั้งระบบสแกนใบหน้าและสามารถสั่งเปิดปิดประตูได้เป็นระบบ Access Control นะครับสามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งมายัง Line Official ของเราได้เลยนะครับส่วนโปรโมชั่นที่2นะครับเป็นโปรโมชั่นเครื่องสแกนบัตรนะครับเป็นระบบ ID card นะครับสามารถควบคุมประตูลักษณะงานนะฮะใช้กับพวกหอพักเป็นหลักที่เราติดตั้งกันเยอะๆรุ่นนี้ขายดีมากๆเลยโปรโมชั่นเพียงนะครับ 12,900 บาทเท่านั้นนะครับและแน่นอนนะครับแถมฟรีคีย์การ์ดให้ 40 ใบนะฮะ40 ใบเลยทีเดียวเราแถมไปในชุดให้เลยนะครับและแน่นอนครับสวิตช์ด้านในนะครับยกเลิกกันไปแล้วนะครับช่วงโควิด -19 แบบนี้นะครับการสัมผัสเป็นเรื่องใหญ่เราไม่ต้องสัมผัสกันแล้วนะครับให้ สินค้าตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นสวิตช์ no touch นะครับ ถ้าซื้อแยกต่างหากนี่มีพันกว่าบาทแน่นอนนะครับ เราแถมให้ในชุดฟรีเลยนะครับ เพียงแค่เอามือมาอังลักษณะแบบนี้นะครับ ประตูจะรับสัญญาณแล้วก็เปิดออกให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมชุด Access Control นะครับ พร้อมขายึดและแบตเตอรี่สำรองในชุดเลยทีเดียวนะครับ และที่อยู่ตรงหน้าตรงผมตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้เครื่อง face scan และสามารถตรวจสอบเรื่องของอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องของการคัดกรองผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ เรามีรุ่นนี้นะครับมาจำหน่ายด้วยนะครับ ชื่อรุ่น Proface X นะครับ สามารถวัดอุณหภูมิกล้องด้านบนนะฮะ จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ ส่วนกล้องด้านล่างจะเป็นเรื่องของการตรวจจับใบหน้านะครับ สามารถวัดอุณหภูมิพร้อมตรวจจับใบหน้าและบันทึกไว้ในตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ ถ้าคนไหนอุณหภูมิเกินนะครับ ตัวเครื่องจะร้องเตือนนะครับ แล้วก็ไม่เปิดประตูให้นะครับ คนไหนที่สนใจติดตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรโมชั่น 12,900 บาท ระบบ ID card นะครับ และโปรโมชั่น 14,900 บาทนะครับ เครื่องสแกนใบหน้านะครับ สามารถติดต่อผ่าน Facebook ของเราได้ 2 ช่องทางนะครับ Facebook ประตูรั้วรีโมทระยอง แล้วก็ Facebook บริษัท iTech Engineering Group จำกัดนะครับ และสามารถ add ID Line มาสอบถามโปรโมชั่นดีๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ พร้อมกับเข้ามาสมัครสมาชิกท่านจะได้รับส่วนลดทันที 500 บาทครับ สามารถติดตามเราไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube นะครับ และ Line Official นะครับ ติดตามโปรโมชั่นดีๆ กับเราได้ที่บริษัท iTech Engineering Group จำกัด วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ